สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าการ Fix DNS Server นะครับ สำหรับการใช้งานพวก อุปกรณ์กล้องวงจรปิด ถ้าเกิดบางทีเราใช้งานตัวอุปกรณ์กล้องวงจรปิดตัว กล้องอ่ะมีการออฟไลน์ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นการตั้งตัว DNS Server ก็จะช่วย แก้ปัญหาตรงส่วนการออฟไลน์ได้นะครับ อันนี้ผมจะไปที่ตัวอ่า บี อี ห้าห้าศูนย์ ซึ่งเป็น Wi-Fi เจ็ด นะครับ จะ เป็นตัวรุ่นใหม่ของทาง TP-Link นะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาที่เป็นหน้า Network Map ปุ๊บ ก็มาตรงที่ Advanced ครับผม แล้วก็ ตรงคำว่าอ่าอินเทอร์เน็ต ตรงนี้จะเป็นประเภทของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งาน ตอนนี้ผมใช้เป็นตัว Dynamic ไอ พี อยู่ อันนี้ผมจะทำการแก้ตัว DNS Server ก่อนนะครับ เพื่อแก้ปัญหาตัวกล้องวงจรปิดที่มีการออฟไลน์ อ่า ตรงนี้ก็ DNS ตรงนี้ก็จะเลือกเป็น ปกติจะเป็น get the dynamic from ไอ เอส พี นะครับ อันนี้ก็จะเลือกเป็น use the following DNS แล้วก็ตรง primary DNS ตรงนี้จะใส่เป็น แปด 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 นะครับ แล้วก็ secondary จะเป็น แปด แปด สี่ สี่ ครับผม พอตรงนี้ตั้งค่าเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถที่จะกด save ได้เลย ส่วนตรงการตั้งค่าตรง MAC address ตรงนี้จะใช้เป็น use default ตามปกตินะครับ ส่วน NAT ก็เป็นการเปิดอ่า enable NAT ไปตามนั้นก่อนนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับในการแก้ปัญหากล้องวงจรปิดที่มีการออฟไลน์ก็คือจะแนะนำให้ไปตั้งในส่วนของ อ่า channel ของสัญญาณ wireless นะครับ ซึ่งปกติทางกล้องวงจรปิดของทาง TP-Link จะรองรับ Wi-Fi Channel หนึ่งถึงสิบเอ็ด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่า wireless นะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บขึ้น สองจุดสี่ ก็ ตั้งค่า channel width เป็น ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ทับ สี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เพื่อการใช้งานกล้องที่จะไม่มีปัญหา ส่วน Channel ก็คือสามารถที่จะ fix ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นกล้องวงจรปิดก็แนะนำ fix ไปสักช่องหนึ่ง อาจจะเป็นช่องเบอร์หกก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเสร็จปุ๊บก็ทำการกด save อันนี้ก็จะเป็นการเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่าตัว อ่า Channel Wi-Fi ครับผม ต่อมาก็ ตัว ห้ากิกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้เราก็ตั้งเป็น ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ได้เลยตามปกตินะครับ ครับผม ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ